ตึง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 เอ้าตึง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 เอ้าตึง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 เอ้าตึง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  สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพ่อลูกสายฮาป๋าแก้วกับแฟรงกี้ได้อีกแล้วครับ วันนี้เป็นวิชาภาษาไทย คุณครูแฟรงกี้พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว Music
Music โอเค ตึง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 
10 นิ้วประนมก้มไหว้ครูภาษาไทยทั้งหลายจ้าวันนี้แฟรงกี้กับป๊าป๊า
เอ้าคุณครูครับปะปาคืออะไรครับ
ป๊าป๊าก็คือป๊าป๊าไง
เอ้าทำไมไม่ปะปามาปะปาปะปาทำไมครับ
ดนตรีมันบังคับ
อ๋อเหรอครับแต่ถ้าปะปาเป็นไง
แฟรงกี้กับป๊าป๊าเนี่ยมันไม่พอ
อ๋อต้องปะปา
มันต้องเลยเปลี่ยนเป็นแฟรงกี้กับป๊าป๊า
อ๋อแฟรงกี้วันนี้แฟรงกี้กับปะปา <laughs> อ่ะต่อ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 
วันนี้แฟรงกี้กับป๊าป๊าจะมาทำคลิปภาษาไทย
เอ้าตึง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 
ภาษาไทยคือภาษาชาติฮ่าให้ฮ่าให้ภาษาไทยคือภาษาชาติพูดไทยประกาศว่าเป็นคนไทย เรารักภาษาไทย
พูดและเขียนไทยให้ถูกต้องฮึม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 
เรามาเรียนรู้เรื่องสระ 21 รูปนะ จงจำไว้ มี 32 เสียงไง เอาไว้ใช้พูดจา สระนั่นคือเครื่องไม้จำเป็นต้องใช้ในภาษา ประสมเป็นคำออกมาแทนการสื่อภาษากาย
ฮึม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 
ภาษาไทยคือภาษาชาติฮ่าให้ฮ่าให้ภาษาไทยคือภาษาชาติพูดไทยประกาศว่าเป็นคนไทย
เอ้า
เรารักภาษาไทย
เอ้า
พูดและเขียนไทยให้ถูกต้อง เจี๊ยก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 ตัวแรกนั้นคือสระอะ เสียงสั้นนะจ๊ะจงจำไว้ หลังพยัญชนะต้นไง อีกคำเรียกได้วิสัญชนี
แทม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 
ภาษาไทยคือภาษาชาติฮ่าให้ฮ่าให้ภาษาไทยคือภาษาชาติ พูดไทยประกาศว่าเป็นคนไทย เรารักภาษาไทย
เอ้า
พูดและเขียนไทยให้ถูกต้อง เจี๊ยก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 
ต่อไปคือ
สระอา เสียงยาวกว่าอะเมื่อกี้ เรียกว่าลากข้างก็ดีอะ อาเสียงนี้เขาคู่กัน
ฮึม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 
ไหนพูดสิ
กออะกะกออากาขออะคะขออาคะขออะคะขออาคางออะงะงออางาตึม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 
สระอะถ้ามีตัวสะกด เราต้องลดรูปสระนั้น เป็นไม้หันอากาศพลัน เอาดูกันเช่นคำอะไร
เฮ้ยตึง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 
กออะนอ
อ่านว่ากัน
อะเป็นไม้หันอากาศใสไปลองฝึกอ่านฝึกเขียนไป ฝึกภาษาไทยให้ชำนาญ
อ้าวฮึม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 
ภาษาไทยคือภาษาชาติฮ่าให้ฮ่าให้ภาษาไทยคือภาษาชาติพูดไทยประกาศว่าเป็นคนไทย
เอ้า
เรารักภาษาไทย
เอ้า
พูดและเขียนไทยให้ถูกต้อง เจี๊ยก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 ฝึกให้ชำนาญทั้งอ่านเขียน ครูสอนให้เรียนเป็นพื้นฐาน ภาษาไทยมีมาช้านาน ตั้งแต่การก่อนสุโขทัย
เอ้าฮึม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 
ภาษาไทยคือภาษาชาติ
ฮ่าให้ฮ่าให้
ภาษาไทยคือภาษาชาติ พูดไทยประกาศว่าเป็นคนไทย เรารักภาษาไทย
เอ้าพูดและเขียนไทยให้ถูกต้อง
เจี๊ยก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 
โอ้โหจบไปแล้วครับวันนี้กับบทเรียนสระอะสระอา เอแต่ ดูที่ว่าคุณครูจะจำได้ไหมครูครับ สระอะนี่เรียกอีกอย่างว่า
วิสัญชนี
โอ้โหครูจำได้ด้วยดูอีกคำที่สระอา
ลากค่ะ
เก่งมากโอ้โหสระอะเรียกว่าสระอะ
วิสัญชนี
สระอา
ลากข้าง
อ๋อทำไมถึงเรียกลากข้างครับ
เอ้าก็มันลากอยู่ข้างๆไงถ้าลากอยู่ไกลๆโหจะรู้เรื่องไหมจะรู้เรื่องไหมจะรู้ไหมจะรู้เรื่องไหมจะรู้เรื่องไหม
อ๋อเรียกว่าลากข้างก็จำไว้นะครับว่าสระอะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
ฮะ
อีกชื่อหนึ่งคือ
วิสัญชนี
สระอาอีกชื่อหนึ่งคือ
ลากข้าง
โอ้เราคนไทยเราควรอะไรเราคนไทย
โอ้บาง
เราควรรักภาษาไทยไหม
ควรรัก
โอ้คุณครูที่พูดมีคนบอกว่าเขาดูคลิปแล้วเขาบอกว่าคุณครูพูดจารอเรือรอลิงชัดเจนมาก
แต่ว่าบางคำก็พูดไม่เพราะบางคำก็พูดเพราะ
แต่ส่วนใหญ่คุณครูพูดชัดไงครับซึ่งแบบสมัยนี้หาคนที่พูดชัดยากมากคุณครูเพิ่ง6 ขวบเองใช่ไหมครับแล้วอย่างสมมติคำว่าคะคำว่าขะเนี่ยผมเห็นเขาเขียนกันผิดผิดถูกถูกเยอะเลยสวัสดีคะอย่างนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
เอ้าต้องพูดไงครับ
ค่ะ
ต้องขะเหรอ สวัสดีคะ คะกับขะมันต่างกันยังไงครับ
มันต่างกันตรงที่ คะมันเอาไว้ใช้ว่า ถาม
อ๋อเป็นคำคะเป็นคำถาม
อย่างเช่นแบบ หิวไหมคะหิวไหมคะ
อ๋อหิวไหมคะได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อตายละ ผมเห็นคนเขียนหิวไหมคะดีจังนะคะเต็มไปหมดเลย
<laughs>
ต้องหิวไหมคะ ดีไหมคะใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อผมว่าวันนี้ผมเริ่มหิวแล้วค่ะ เอ๊ะ หิวแล้วค่ะ เราสวัสดีท่านผู้ชมกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ กันนะคะ
เดี๋ยวผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ไม่แล้วผมว่าการใช้ครับคะกะขะไง
ดิมือดิว่า
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณครู
วันนี้นักเรียนค่ะ
บายบายตึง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  ตึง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 ตึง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 